สวัสดีครับมันนี่กะนะครับ ผมมาเก็บผักแต่เช้าๆนะครับ พ่อใหญ่เอกหัวลานเราบ่ยอมแพ้ของฟรีพี่น้องเด้อ เรามาปลุกผมจะตีห้าพุ่นนะ โอ้หมู่บ้านมันค่ำนะครับมื้อนี้เรามาแก้มือว่าซั่น จักสิเอาหยังเนี่ยบุ นี่นะที่เด็กแหนงมันก็เสียบเด้หาเจ็บหน่อไม้พี่น้องเด้อ นี่หักเอาหมูนี่น้ำเนี่ยนะเอามีดฟันเอาแหนง มีดแม่อีพอคือมาถือมานำ
เอาเสียมนี่ดิ
สับนี่นะโอ้ยคุณน่ะบอกก็ให้ตัดผักอันนี้เดี๋ยวขี้เหล็กไปเอามา
เอาบ่ดีเอา
สับ สับอันนี้ไหมสับข้างในตัวสับสับลัดเออละ เออ นมเกาหลีจังไดวะเออละ นั่นละ หมูแหนงนี่เสียเขาสับเอาเลย
เอาวนเรียงหน่อยมั้งนี่
เอาเอาออกมันมันบ่พากันกินมันแล้วก็สับอันนี้มันออกนี่ มัน มันคือเพียกนะพุ่นน่ะ เอาเลย เนี่ย อืม เนี่ย
ผู้เฒ่ามักเลย
แม่มันคือเพียกอันนี้ก็สับออกเลยนี่หมูใดมันเป็นแหนง อันนี้เขาก็หักทิ้ง
เอา
เขาต้องหัก
โอ้มันหลบในตัวนี้ไหม
มันจะได้ขึ้นด้วย
โอ้โหโอ้โห
เอาก็หดน้ำไปกินพุ่นเนาะ นี่ครับยามเช้าๆพี่น้องเด้อ
โอ้ยท่านยังไง กำลัง พูดติ
อืม เอา พี่อะ หดน้ำไว้มันขึ้นแข่งกันนะ มันน้อยอยู่ตัวนี้โอ้ย นี่นี่ กอพุ่นมีบ่สับเอา
ตัวคุณมีนอนหนึ่ง
เออใหญ่บ่
ที่พ่อได้เกียงอยู่นี่ไง
เออเออ นะครับ นั่นแหละสับรถ สับลัดข้างใน เออ สับข้างในไหมสับลัด เออนั่นน่ะ
ได้เกียงแล้ว ช่วงนี้กำลังออกมา
อืม มันหน่อยมันกำลังปุปิปุปิ
บ่ทันได้มีเนี่ย
อืมแม่น
ใหญ่ไม่เจอ
มันถือกน้ำแล้วเอา เนี่ยไปปอก
ปวกทุบแกงเลย
ไปที่เอก โอ้ยมันหน่อยอยู่หน่อยเนาะ
มันหน่อยเดี๋ยวนี่ไปเอาแน่
ฮะอันใหญ่อยู่พุ่นมีบ่
บ่
กอพุ่นไหม
สิบ่ซ้ำใหญ่กว่านี้อยู่ดอกจักหน่อย
เออ เมืองโอ้ยตุปุติปิอยู่ เครื่องกำลังพ่นดินเอาก้อนนี่ก็ได้
ตามมาไงตรวจจัดเลย
สับข้างในไหมเวลาสับหน่อไม้ไหมไอ้
นี่ที่บ่
บ่สับสับเหลี่ยมที่มันถนัดตัวเนาะ สับลัดพี่แม่พี่แม่เหลี่ยมฟักพี่แม่
นี่ที่เรายังกวงตับ
นี่แม่นี่แม่เขาสับลัดวิธีการสับนะ คือสินะเอา จะสับเทืองอะไรเสียดายมันเนี่ย
ต่ำๆ
เออ โอ้ยกำตำพอดีพอ หัวกะลั่น
หลอน
โอ้ย บ่ตามโพด
โอ้ เลี้ยงบ่ถือเว้ย
มือสั่น
มีดพามีดตัดเอาก็ได้
โอ้
เขาสิมีมีดเขียนเด้อ
ตัดจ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 ัดเดินดี
หดน้ำไป
หดน้ำไว้เด้อ ทับรัดตรงนั้นไหมมีดเขียนเอา อันนี้มันน้อยพอ ตับมาลัดตั้งพุ่นแหมข้างในมัน
โอ้ยบ่ถนัดดอกเนาะ
เสียมกับมีกับบ่ใส่ เสียมสับลัดมา สับนี่มา รับมา
ปัดโทษ
มึงเดี๋ยวมันตำโพด เออ
เลี้ยงบ่ถือเว้ย
เอาละครับ เกียงแล้วพี่น้อง
เอ้ย ใหญ่ร่างการงานสร้าง
อันนี้มันหน่อยอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหน่อยหนึ่ง มันหน่อยอยู่ไอ้
ทำไมทำไม สองสามมือ
แม่นดู ไปเบิ่งกว่าพุ่นเด็ก
ที่ออกสิหลายอยู่
วีออกสิไหลอยู่ มันสิไหลหมองใดวะ มันต้องโพได้สิเด็กไป เดี๋ยวจะบอกทั่วน้ำ บักม่วงหวานกินไป
บ่ให้เพิ่นเอาไปฝากผู้สาว
มีผู้สาวอยู่ติดตรงนี้
เดี๋ยวต้นน้องๆยิงเลย
โอ้มันยังไม่กินเลียดเด้อ
จัก
ใน โอ้ฝีมือแต่ว่ะ
อืมนกกันแล้ว
มันรักกินเลียดแต่ในวะเนี่ย
ยาจะได้ถุงยาง
โอ้ย
ต้น
บักกอก
ต้นบักตัว
เอาถุงยางก็ได้ดอกที่เด็กเจ้า
ต้นบักตัวไม่ได้ตายเป็น
เห็นปะ บักม่วงกันแล้วออกดอกมาอีกเลย
สามฤดูบ่
สามฤดู
มันได้อายุมันก็ออก
อืม
มือมัน คือเก่าแหละ
มีแต่บักม่วงดอกไม้
เพียมันออกดอกมาอีกเตรียมอยู่
น้ำดอกไม้
นี่น้ำดอกไม้
ดองให้กินโดน
กำลังเหือมตัวนี้
อืม
โอ้ย
นี่ก็ที่เราออกเรื่องที่ปลูกผัก
โคตรสมโพ
ใส่แม่มันยาวจนว่าตัวนี้ครับแต่เหตุงาน ฟันออกมาที่เด็กเจ้า
ยังอยู่มีกันเป็น
ใส่เกลือคือบ้านมี
นี่ดิ
ฟันออกให้นะที่เด็ก ฟันจำจำเลย ฟันให้มันมาดกว่านั้นเนี่ย โอ้ยขาฟันไหม แหนปรุงไหมเจ้ามารอบหน้าจะได้กินป่ะ เออล่ะหาก็แหนงมัน
นี่เหมือนกัน
เพราะได้ไปแกงสู้ลูกสู้เมียกินเนาะ เห็นไหมเนี่ยน่ะเต็มอยู่ในแหนงมันแม่หาเอา
นี่
ข้างล่างอีกนั่นนะ
เพียโอ้ย
ทีเด็กเอามีดมา อย่ามาสาบนอนอีกฟันแหนงมันออกให้นั่นเนี่ยเร็ว เนี่ยฟันแหนงยาวๆเนี่ยมันเอา
หายแค่ไหน
หลายจนเราพากันกินมาทันน่ะเออละฟันลงฟันลงเลย หอบเดียวคือตัดอ้อยจังตัวนี้ เออนั่นน่ะ เอาเนื้อมาสาเป่า เพชรแดงมาฟันมันอีกโอ้กินจนมาทันไป
เนี่ยมันสับน้อยนี่
เนี่ยนะหาเอาแหนงมันนั่นน่ะ แหนงน้อยแหนงไง
ไปแจงที่นอนจวดเบิดเมียงเลยถึง
ก็นี่แหละ อืม ฟันอันนี้ลงอันนั้นแล้ว ตัดคืออ้อยน่ะ เออละ สั่นอยู่กับยาวก็ได้ดอก มันสิขี้คร้านปอก สับดีๆแล้วพ่อใหญ่นาเจ้า พื้อออกดีๆเอานอนไหนเด้อนอนหน่อยมันนั่นบ่ผ่านดอกมันหน่อยอยู่ มันสุ่ม เทียบก็ยังเด่น อย่าไปขัวอย่าอย่าไปต้มเด้อขัวเอาเด้อผักกิมซุงเออใบไผ่กิมซุง ฝานลงอีกได้ไหม อันตัว
โอ้ยมือสั่น
เป็นจังไดมันขาดติ
ขาด
เออเปิ้นนอนอยู่เด่นนะ
เติม
เพิ่นกัดเพิ่นตันพระกันนั่น สาบรถมันแม่นเออละ อันนี้ก็สิไถหุดนะ เลี้ยงบ้านมืออื่น
อืม
มืออื่นตั้งนั่น มือฮื้อ เกียขี้ต้มลำอ้อมอีกแล้วบุญเลี้ยงบ้าน ขึ้นปกปก อีกโอ้ย รุ่นจักหน่อยพี่น้อง วัยรุ่นจังซี่แหละบ่ค่อยเป็นหยังเด้ เออเอาดิแกได้แล้ว หักโป๊ะ
ยันเสียมหัก โอ้ย
เออทีเด็กเอา โชว์หน่อยไหม ออกแล้ว
โอ้เหมือนหักไผ่บ่
จับตำ อืม
อ๋อ
โอ้ยใส่ด้วย แตกคอรอเลยว่าเบิ่ง เอา สมไว้เนี่ยนะสมไว้เลย
เดี๋ยวเสียงไงแล้วนี่
อืม เปิดไปไปเบิ่งต้นพุ่นมีบ่ พุ่นไหมเจ้าได้เบิ่งไปพุ่นน่ะ
บัว
พี่บ่พี่ ย่างยาก
อ้าวม่วง
บักม่วงอะล่ะบักพร้าวมันสิเป็นอีกหน่วยแบบนึงดอก
อยู่บ้านพี่หมา
มีตะไคร้บ่
โอ้ยมีอยู่บ่
คือบ่หาเอาตะไคร้แหน่
บ่หลายอยู่ตะไคร่ตะคาน่ะ
ไปย่างไปพุ่นไหม
หาแนวแปลกนะ
มันบ่มีดอกของแปลกอะมีแต่คนละแปลกๆนี่
ตะไคร่อยู่สระโอ้ ที่นี่ก็มีนกตัวนึงตัวนี้
ตกต่อห้านี่เป็น
มันมาหาหลักกินบักหอยตน
ตัวเดียวตัวนี้
เจ้ากล้วยบ่ที่เด็ก
ไปบ้าง
บ่มีตัวตัวหนึ่งล้มอยู่พุ่น
เอาโลด
แต่ว่าให้แบกแต่ตอนนี้ล่ะ
โอ้ยไง
นั่นล่ะตัวหนึ่งมันล้มอยู่หั่นน่ะ
เหี้ยไง
เดี๋ยวไปเอาหาหน่อไม้ก่อนจักอีกจักหน่อ แม่เสียงป่าพี่น้อง บรรยากาศมันได้พี่น้องได้เป็นมากางเต็นท์ดีขนาดวะ
นอนอยู่แล้วในป่าอย่างนี้
แม่บ่ผู้ใดบ่เปิดโซลาร์เซลล์ลงวะ มีบ่เนาะ มีแม่ต้องมีล่ะแม่
นี่เดี๋ยวเห็นนอนเขาลอยอย่างนี้
เคยนักสิพาย่างมาเด้อเนาะ
นอนหน่อย ในการอยู่นอนนี่เลย
โอ้ยนอนละแสนตัวนี้
อืมเพียเต็มเอ็ดแม่
นอนละแสนบ่ใหญ่ซ้ำนี่เด้
หาเอาอันนี้ก่อนทีเดียวโอ้ย
ใช่ละ
อันนี้เด้
เออ
นอนจวดเป็นไฟ
เดี๋ยวฝนลงนี่ก็บ่อึดดอก
ยันไปสอง
ทีนี้ก็นอไผมาโชว์ เอฟ ซี แหน่ได้ได้จักนอแล้ว เด้อละอีกนอนนั่นก็พอเดี๋ยว
รวมยอด
หน่อตัวไหนครับ
ได้เอามาเอาเรียกพี่น้องเบิ่งเป
อ่าหิน่อไม้ริมสูงสวยๆหน่อใหญ่ๆนี่คือครับของฟรี
ดโถ สวยๆซื้อบ่นี่ <laughs>
หมดซองหัวปลา
บ่ได้ต้องเขา
พอแล้วพอแล้วน้องใหม่
บักทั่วตัวบัดนี้พากันจอง
เพราะว่าเอาไปไว้เถียงนาก่อนมันหนักเด้เขาจะเอาไว้นี่เอาเลี้ยงไว้นี่ก่อนเนี่ย
เอาอย่างนี้มันเดี๋ยวหนูมาเอา
เออ เอาเลี้ยงไว้นี่ละ มันไกลอยู่เด้ โอ้ของฟรีเพิ่นคือคักเนาะ
ของฟรีแม่ตะเตาป้าป่า
พอได้ไปแกง เดี๋ยวอีกจักน้อยก็โผล่อีกขึ้นอีกดอก
นอจวดไปน้ำหลด
เฮ้
ไป
ตัดอันนี้ลงให้นั่นน่ะ เฮ็ดประโยชน์นำได้ของฟรี เออละ ตัดลงดีๆ ตัวนี้คุ้มนะไปยางไปทางพุ่นเนาะ ไปป้องพุ่นละ <coughs> เอาโคเขาป้าไป ฝนก็ตก ทำเหี่ยวจากจันนี่พี่น้อง เบิ่งบัก บักขามข่อยที่เด็ก <laughs> โอ้ยเป็นแต่ไหนละต้นครับ บักขามยักษ์เด้
เปลี่ยนครับไง
ครับสี่ปีแล้วไปหอดไสจักเที่ย ตั้งแต่ตั้งสวนนั่นเลย มันเป็นจังไดบุ กล้วยหักไปลมมาน่ะ
มีคนมาใส่กินนิดหนึ่ง เห็นกินใบนั่นเลย ยอดเลย หมักดินฝ่า
มันกินบักม่วงด้ะ
มันตาดอก
คือบ่ไปเนี่ยที่เด็กเอาบ่เอาติ พี่กล้วย
เฮ้ยบ่
พุ่นเจ้าก็จะเรียกหลายของฟรีนั่นน่ะ
ป่วยนี่
ที่เด็กตัดออกเลยเอาไปรวด
มีอยู่
พี่แม่
ปีกล้วยบ่ได้มันหน่วยกล้วยได้ดอกนี่ โอ้ล้มล้มล้ม ตัดเอาแม่มีดอยู่ไส วางไว้ในกระตานั่นน่ะ โอ้ย สีนออกก่อนอันไหนมันจีลายมันหนัก สีนใส่พุ่มไปสิเด็ก มันมองไหนเป็นพุ่มมันจะได้เป็นปุ๋ยเออ พูดไปเบียกไปแบกเอาอีกเคี้ยหนึ่งตัดแล้วก็ตัดต้นมันลงน้ำ
แบบเกี้ยหนึ่งก็เป็นนักแท้
เอาก็แบกไว้ไว้พุ่นก่อนตัวเนาะ
แจกพี่น้องในบ้านเลยตัว
เจ้าถือของขลังบ่เขาบ่ให้หลอดเคี้ยกล้วยนะเจ้า
มวยหลอดสะพาน
ทาริกาลินท้องบ่
บ่อยรอสะพานเสาเดียวเท่านั้น
โต มียำต้นบักดู
บ้านเราเดียวเป็นไง
นี่แม่ตัดเอานี้
คู่กันแค่น่ะ
มันล่มไปน้องเบิ่ง กำลังแก่
นั่นละ
เอาออกมาดูปีกล้วยเขาเป็นจังไดไปเคี้ย
มันมีแล้วปีกว่า
ตากระตัดจำให้เจ้าของบ่มีหม่องถือครับว้ายงู
เอาห่วย
ปีแล้ว
ตัดอันนี้ลงมาสินี่
มันอุดมสมบูรณ์ก็มีหมดแล้วเนาะ
อืม ไปตัดเงามันลง
โอ้ยมีดเนี่ย
โอ
มันสิล้มอยู่ดิ
ยไปตัดก่อนเขาปาดซื้อกันออกแล้ว ฟันจาก บ่ต้องตัดจำปานก็ได้ดอกตัดกล้วยนะตัดเครื่องนึงก็ได้
มีน้ำด้วยดิ
อืม
วงจักๆเลย
ควรนะ
เขาเขียนเขียนเอามันกันนั่นแหละจ้ะ ลมใส่คนซะเนาะกูว่า
มันจะมีบางโพด
แล้วก็ตัดเครื่องนึงโยนลงน้ำมาที่นี่ โอ้ยนั่น ตัดครึ่งนึงเลยนะตัดหมองมันงอน่ะ
โอ้ยมึงก็มาล่มใหม่กูโยข้างนอกกล้วยเอ้ย
เอาลงไปให้ป้า
เอาไปที่นี่โยนลงให้น้ำเออนอนลงน้ำ นี่ละเอาปลากิน อันนี้น้ำอันนี้น้ำ
ตายมึงบาดกิน มันกินได้อยู่วะ
ปลาที่ตัวมันเน่ามันมากินอันนี้ตัวปลาธรรมชาติเนาะ
ต้นอะไรบ่ได้
บ่อยลูกน้องฟักเว้ย
ต้นผงชูรส
พอ
อืม
เก็บต้อง
อันนี้ เดี๋ยว
เรือแบกแบกเอาเจ้านั่นละเขามีเคี้ยเดียวนี่แหละที่จะให้เจ้า
หน่วยใหญ่เว้ย
อืมตัดไป <laughs> แบกไปน้ำรถแล้วเจ้า <coughs> เป็นไอ้ที่เอกลมเดือนดีบ่
โอ้ม่วงน้ำดอกไม้นั่นเป็น มันหลายสายพันธุ์เนี่ย
มันสม ยอดหมดแดงนี่เห็นบ่สิก้อยปลาบ่ยากจักหน่อยเด้อตัวนี้
เอาเป็นม่วงข้าวเหนียวขาย
อันนี้ก็น้ำดอกไม้เลยที่เด็ก มันเหลือจากฝั่งนั้นข่อยเลยเอามาปลูกนี่ต่อ
โอ้ยเกี้ยหนึ่งหัก
ใช่ล่ะไปเอาแม่ที่เด็ก
โอ้พอละเจ๊เดียวพอละไว้เห็นก่อน แต่เจ๊นี่ก็คือจนไม่ไหวหรอ
เอา
หาบไปแล้วหาบผ้ากันไปเลย
ของฟรีทั้งบ่มักเนาะ
หาเนี่ยบอกซะของพี่อย่างนี้
อืมเพียที่เด็กจะหวานบ่กินจังได๋ พวกลูกปลามันมากินเต็มอยู่เพีย
ให้สวดกิน
นั่นแหละเจ้าเห็นบ่เนี่ย โอ้บรรยากาศยามเช้าครับโมงนิดๆนะครับพี่น้อง มีผีบ้ามากวนผมกำลังนอนแสบๆ
โมงยี่สิบ
มาช่วยให้บัตร
หืม
เฮ้ยบอกตัว
มีอยู่หั่นล่ะแม่
จะมั่ง
เออ เรียกหลาย <coughs> แหมหมอกอะ หมอกแห้ง ปื้อที่จะว่าปลาหยังอะนะกุ้งหรือปลาคือปลาหยัง
ซิว
พุ่นน่ะเต็มอยู่ปลาลูกคอกนะเบิ่ง
โอ้นี่เด่น
ปลาลูกคอกเต็มเลยพี่น้อง ผู้ใดมาเปิดน้ำมันนี่ พี่นาไปยังพุ่น
กินเอาเลย
ห้อยที่เด็กมาปิดอันนี้ให้คอยมานี่ ปิดทอผู้ใดคือบางอาจแท้
ปิดต่อเลย
นี่นะ
เขาปิดเลยเหรอ
บ่เพีย
เห็นด้วย
มันลังหลักน้ำกันบอกว่าให้ ไปเอาโซลาร์เซลล์บ่อนั่นก็มักง่าย ขี้ข้าน บักยุ่นแหล้ว เป็นมวยบ่ล่ะ เก็บผักกันจอง
ไปแก่ไปอ่อนแล้ว
เออนั่นแหละเอาต้องใบอ่อนใบเกียนั่นแหละ จนน้ำมันแห้งคอรอเลยเว้ย มันสิบ่ตายซะว่าผักกันจองข่อยบัดทีนี้ มีหมามาลักน้ำพี่น้อง เพื่อ ปาด จนวิดทอนะครับผักกันจองผมตายคอรอแท้ๆละ มันมีโซลาร์เซลล์หลายบ่แต่ว่าบ่เอาพี่น้องมักง่ายมันมันหลักเอาน้ำผมนะครับ ได้บ่ ข้างในพุ่นแหม่
ก็มาเดี๋ยวไปหลายแล้ว
โอ้มันก็กินตลอดเนาะได้เหยียบแต่ต้นมันนั่นแหละ นี่นะผมยังเต็มอยู่ที่เด็ก นี่แต่ผักกันจองตัวน่ะ อยู่บ้านเจ้าบ่มีกินเลยสิ เอา
นี่อยู่เขามาขายเสือมากินไป
ผักบุ้งเจ้าบ่เอาเด้อ เอาไปหนัง
นี่อยู่
พี่นาผักบุ้งนาเด้ เนี่ยมีแต่ยอดอัวนี่แม่ที่เด็ก
โจมากมาเห็นกูมืออยู่บ่ผักบุ้ง
เขาก็บ่ได้ซื้อก็ดีเด้อล่ะ
ที่เจ้าเฮ็ดหน้าเขาเจ้าฉีดยาเขาไม่ตายแล้วแม่
นี่แม่ที่เด็กผักบุ้งเขาเตรียมอยู่เด้มีแต่ยอดงามๆเด้ ข้านเก็บ ห่วยคือวางซั่นเนาะบัดทีนี้เนาะ ข้านเก็บมันจะสิได้กินบัดทีนี้
ถูกไม่ปลาคอนี่เลย
อืม เด็ก นี่ยอดอัวงามครับพี่เด็ก เพื่อ
หน่อย
อ่อนหลายก็บ่เสียบเลย
บ่ได้
เจ้า ก็ว่าน้ำกว่าสิล้นมานี่มันจะบ่แห้งก่อนซั่นดอกเพิ่นเปิดน้ำออกแหม มันสิแห้งหนีก่อนพักนั่นแหล้วเดี๋ยวก็ได้ลงไถหดนาแล้ว ต้องขึ้นป้ายไปแล้วบาดทีนี้ ห้ามหมาขโมยน้ำ
โอ้ยเกิดอะไรเราถ้าเขาไป
เขาป้ายออกเด้อ
ขโมยครึ่งหนึ่งพอดี
<laughs> เออซื้อนี่ยังหลายครับเด้อทีเด็ก
คุณปรุง
ใบอ่อนๆมันเต็มอยู่ เอา จ้ะ เก็บพวกใบอ่อนมันเต็มอยู่ ยังที่ก็ได้ได้ที่นี่นะ
ได้แล้ว
มันอ่อนๆอยู่
หลายเลย
อืม ของฟรีหลายอยู่ติดที่นี่ มันมีหลายอยู่ที่ของฟรี
หอบถุงยางให้ส่ง
<laughs> มันมีมันมียังมีหลายเสือที่ของฟรีด้วยนี่
เรียนแยกเกิน
แม่นบ่แม่นว่าบ่พอบ่เป็นที่ของฟรี ฮะ
ท่านมีถุงยางมานี่
<laughs> ยังมีการว่าหลายเสือที่ของฟรีนะ
เอาปูเกิด
เกิด เกิดเลย วันนี้แค่น้ำเลย แต่หาบ้านเฮาเลย
เจ้าสิยาขาพื้นเลย น้ำนี่ สหายละนี่
หากินยากเลยหม้องใดบ่เกิดมันก็บ่เกิดพากันจอง บ่เก็บว่าผักบุ้งก็บ่เก็บ
อยู่นะเขาไปเมียนไปแล้วมีคนอยู่นะ เดี๋ยวนะว่า
เปิดผักบุ้งข่อยเอิ้น ผักกันจองผมสิบ่ตายบ่พี่น้อง
เอาไว้นั่นเลย
น้ำมันที่แห้งกันแล้ว อีกอีกโดนเติบได้ก่อนสิขึ้นมา เพียก็สิถึงทอเนาะ โดนเติบเด้อน่ะ สามมือพุ่นแล้ว นั่นไหม บอกว่าให้ไปเอาโซลาร์เซลล์บ่อนั่นลงมาก็แล่นมาเอา เปิดง่ายๆเนาะเปิดบ่ถึงนาทีแต่ว่าเดินทอเดินไว้ก็เปิดได้เบิดปีเด้ บอกว่าให้เดินทอจากบ่อนั่นมา
ไป
ไป ลูกปลาห้างเด้ เพียมันหวดมันแห้งทางเพียเต็มอยู่ ลูกปลาเจ้าเบิ่งมีแต่ปลาตะเพียนตัวนี้
ตัวน้อยแดดมันร้อนมันอยู่แล้วป่ะ
ลูกปลาตะเพียน มันมาอยู่ห่มๆพุ่นน่ะเบิ่งแม่เบิ่งแต่เด็กเจ้าเบิ่ง พุ่นน่ะ
งานนิดๆนะ
มันหากินหญ้าอันนี้
เราจังหันเป็นจังม่วงฟื้นลง ป่าพุ่น
เขาเห็นแบบธรรมชาติเนาะลูก ลูกปลาลูกคอกยังไผ่ปางได้เดี๋ยวนี้ โอ้ยเห็นไผ่ป่าก็ว่าปะอันเออเห็นปลาลูกคอกก็ว่าเป็นไผ่ป่า
ไฟป่าแบบเนาะ
ที่เจ้าบ่าวของขลังเด้อ พญานาคเนี่ย งามคือหยังเด้อ พญานาค
ต้นมะพร้าวมาพญานาคนั่น ต้นได้เกิดทายลงสิ
ต้นบ่ เออ
มันเกิดปอดนั่นคือว่า
ปูน่ะเบิ่งมันหากินเหี้ยแต่เช้าๆปลา เป็นไดพ่อเลี้ยงตัว
บ่แปลงมาท่าเนี้ยนี่
อืม
มา หาดใส่เบิดสูงรถเพียง
อืม
โอ้นี่คือเปล่าคือว่า
นะครับบรรยากาศนะครับเด้อ
ควบคุม
โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยว เบิ่งคลิปต่อไปนะครับผมอันนี้ก็ได้หลายอยู่ นี่ เดี๋ยวพับคลิปเตรียมบักทัวอีกจะคลิปนะพี่น้อง นะครับ สำหรับคลิปแรกก็เดี๋ยวจบไปก่อนเดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งคลิปสองมันยาวโพดพี่น้องเด้อ แล้วพี่น้องที่เบิ่งบ่จบอีกละ